สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด นะครับ ตอนนี้เราทำการบินอยู่ที่บ้านหนองหอย ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ด้วยไลออนโกกับไลออนกรีน เร่งราก เร่งใบ เร่งลำต้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยช่วยแตกกอได้ดีมาก นาข้าวแปลงนี้ทั้งหมดอยู่ที่ สิบเก้า ไร่นะครับ สิบเก้า ไร่ เห็นผลทุกแปลงนะครับ เห็นผลทุกแปลง สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันเท่านั้นเอง เวลาที่ฉีดเข้าไปนะครับ ข้าวก็จะมีการเจริญงอกงามได้เร็วขึ้น และที่สำคัญเนี่ยลำต้นแข็งแรงครับ ไปเร่งทั้งราก เร่งทั้งใบ และที่สำคัญความเขียวความงามก็จะเห็นผลแบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือความสุดยอดของไลออนโกกับไลออนกรีนครับ
ช่วยเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนในการที่เราจะต้องซื้อปุ๋ยดูครับ ข้าวสวยงามมากด้วยไลออนกรีนครับ